สนับสนุนคลิปโดย The Fabric อยุธยา ทำเลอยู่ใกล้วัดกล้วยอยุธยานะครับ จำหน่ายอุปกรณ์ตัดเย็บเสื้อผ้าทุกอย่างนะครับ เกี่ยวกับช่างหรือมือใหม่หัดเย็บนะครับ อุปกรณ์เครื่องหนังต่างๆ กระดาษสร้างแบบนะครับ แผ่นหนังต่างๆนะครับ สนใจดูรายการสินค้านะครับ แอดไลน์ ID 0864588835 ท่านจะได้รับแคตตาล็อกสินค้าให้เลือกในการช็อปออนไลน์นะครับ หรือสนใจสั่งสินค้าโทร 0814334339 นะครับ สนใจสินค้าทักหรือโทรเลย คุณจะได้โปรโมชั่นพิเศษ พร้อมบริการจัดส่งสินค้าทั่วประเทศ สวัสดีครับทุกท่าน ตอนนี้ท่านอยู่กับช่อง TURUNMUTHU เช่นเคยนะครับ วันนี้นะฮะพามาชมในช่วงรถเก่าเอามาอวดนั่นเองนะครับ เป็นช่วงใหม่ของเรา ก่อนไปรับชมนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องด้วยนะครับ มุ่งสู่ 10,000 Subscribe ไปด้วยกันนะครับ วันนี้นะครับช่วงรถเก่าเอามาอวดเนี่ยเป็น Toyota Corolla Altis นะครับ ตัวนี้ เป็นรถที่เราติดตามเจ้าของรถพี่เจ้าของมาตั้งแต่หลายคลิปแล้ว ตอนนี้เขาได้ เอามาเล่าสู่ฟังว่ารถตัวนี้เขาใช้มาตั้งแต่มือหนึ่งป้ายแดงนะฮะ ใช้มาประมาณแสนกว่ากิโลเนี่ยณปัจจุบันนี้รถเขาอายุ 14 ปีแล้ว นะครับรถตัวนี้เป็น Corolla Altis ปี 2011 นั่นเองฮะเขาได้เสียเงินซ่อมอะไรไปบ้างนะครับรถมันจุกจิกแค่ไหนมันมีความทนทานมากน้อยแค่ไหนกับโฉมนี้ ซึ่งเขาเอาไปทำแท็กซี่ก็การันตีได้ส่วนหนึ่งนะครับ มาชมกันเลยว่าคันนี้เขาทำอะไรไปบ้าง ตั้งแต่เริ่มใช้มาเขาเริ่มซ่อมอะไรไปนะครับ พี่เจ้าของบอกผมว่า อันดับแรกเลยเขามีปัญหาเรื่องกระปุก น้ำพักหม้อน้ำตัวนี้มันชอบล้นระเหยออกด้านนี้นะฮะเนื่องจากอันเก่าซีลยางมันเสื่อมสภาพ ทั้งเขาก็ได้จัดการเปลี่ยนกระปุกตัวนี้ใหม่นะฮะพร้อมกับท่อยางเส้นนี้ทั้งเส้นและก็ฝาหม้อน้ำนะครับซึ่งรถแสนกิโลนี่เขาฝาหม้อน้ำแรงดันมันตกเลยนะครับเขาก็เลยเปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็หม้อน้ำเขามีปัญหาคือคอเส้นนี้มันหักทั้งหม้อเลยนะครับมันกรอบเปาะเพราะหม้อน้ำกันเก่าเป็นพลาสติกนะครับฝาบนหม้อน้ำเขาก็ทำการเปลี่ยนอะไหล่ใหม่ด้วยการเปลี่ยนหม้อน้ำทั้งเส้นแล้วก็ตามด้วยเปลี่ยนท่อเส้นนี้และก็3ทางตัวนั้นนะฮะ นี่นะครับ3ทางนี้เปลี่ยนด้วยนะครับเนื่องจากมันหมดอายุนะฮะมันกรอบหมดก็ได้เปลี่ยนไปเท่านี้นะครับตั้งแต่ใช้กันมาแสนกว่าโลนะฮะ เขาบำรุงรักษาไปนะครับตามมาด้วยพัดลมไฟฟ้าครับมอเตอร์พัดลมไฟฟ้าเขาหมดอายุนะครับเขาก็เปลี่ยนไปตัวนี้นะครับเจอปัญหานะเอาติดของเขาเจอปัญหาแบบนี้นะครับ ยังไม่หมดนะครับพี่เจ้าของบอกมาต่อว่า เขาก็ได้ทยอยเริ่มทำอาการต่างๆไม่ได้เสียไปพร้อมกันและจะบอกว่าอะไหล่ทั้งหมด เขาเข้าศูนย์บริการหมดนะครับเพราะว่าเขากลับว่ากะทำแล้วเก็บไปใช้ต่อ เนี่ยหม้อน้ำที่เปลี่ยนมาใหม่นะครับเขากะทำเก็บแล้วใช้ต่อไปอีกยาวๆเขาเลยลงทุนเปลี่ยนอะไหล่แท้นะฮะอันนี้แล้วแต่บางท่านนะบางท่านอาจจะไปเปลี่ยนอู่นอกก็แล้วแต่นะครับแต่นี้เป็นมุมมองของพี่เจ้าของรถที่เราไปติดตามรถเขาอยู่นะฮะ ยังไม่พอนะครับเขาก็มีปัญหาต่อมาก็บอกผมว่าตัวเนี้ย ยางแท่นเครื่องเขาหมดอายุฉีกขาดหลายตัวเลยฮะเขาเปลี่ยนยกเซตทั้งหมด5ตัวนะครับด้านหน้าด้านหลังด้านท้ายคือตัวนี้ที่ผมส่องให้ดูนะฮะทุกคน เนี่ยผมพยายามจะส่องตัวอื่นให้ดูแต่รู้สึกว่าห้องเครื่องเขาจะแน่นนะฮะ นี่นะครับด้านหลังด้วยนะครับเปลี่ยนหมดเลยอาการที่ได้กลับมาคือ เครื่องนิ่มขึ้นนิ่งขึ้นนะฮะและไม่พอเขาก็ได้ล้างไดสตาร์ทนะฮะแล้วก็เปลี่ยนถ่านไดสตาร์ทด้วยแล้วก็เปลี่ยนหัวเทียนทั้งหมด4หัวเปลี่ยนหมดเลยนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนคอยนะเปลี่ยนแต่หัวเทียนอย่างเดียวนะครับเพราะว่ารถมันยังสภาพดีอยู่ นะครับ นี่ครับ แล้วก็ได้เปลี่ยนสายพานใหม่ทั้งหมด2เส้นนะครับ เปลี่ยนสายพานทั้งหมด2เส้นด้วยนะตัวนี้ขอบอกส่วนลูกรอกอย่างอื่นเขายังไม่พังยังไม่ได้เปลี่ยนย้ำนะครับเขาเปลี่ยนเป็นอะไหล่แท้ทั้งหมดเลยนะฮะทุกคนส่วนท่อยางพวกนี้เขายังไม่ได้เปลี่ยนนะเนื่องจากมันยังนิ่มอยู่นะครับบีบดูกันแล้ว ช่างที่ศูนย์ก็บอกว่ามันยังนิ่มอยู่ยังใช้ได้ต่อนะครับพร้อมกับแบตเตอรี่ลูกนี้เปลี่ยนมาใหม่แบตนี้เปลี่ยนตามอายุการใช้งานอยู่แล้วครับ2ปีกันว่าไปนะ ก็ มีซ่อมบำรุงรักษานะครับในเรื่องของเครื่องยนต์ นะครับที่พี่เจ้าของเขาทำไปนะฮะประมาณเท่านี้ที่เขาโดนเสียเงินไปนะทุกคนส่วนชิ้นส่วนอื่นของคอมแอร์แล้วก็อีกตัวหนึ่งเขาบอกผมมาคือปั๊มน้ำเขาเปลี่ยนปั๊มน้ำไปเรียบร้อยนะครับปั๊มน้ำตัวเก่าเขา เรียกว่ายังไม่รั่วแต่ว่ามีปัญหาแบบเหมือนนิดนึงเขาก็เลยจัดการเปลี่ยนไปไหนก็เปลี่ยนหม้อน้ำทั้งทีเปลี่ยนระบบหม้อน้ำทั้งระบบหมดเลยยกเว้นท่อยางอย่างเดียวนะฮะก็ใครจะใช้โฉมนี้นะครับก็ปัญหาจุกจิกก็มีไม่เยอะเห็นไหมในเรื่องของเครื่องยนต์ขนาดรถอายุ14ปีนะฮะและใช้มา เขาก็เสียตังค์ไปประมาณเท่านี้นะครับ ก็ไม่มากมายอะไรสามารถใช้ต่อไปได้อีกโอ้โห5 ปีสบายๆนะครับชิ้นส่วนอื่นก็ทยอยตามมาแต่ก็ค่อยๆเก็บไปซึ่งเขามีเป้าหมายในชีวิตว่าเขาจะเก็บคันนี้ไว้ ใช้นะครับต่อไปนะฮะโดยไม่คิดจะเปลี่ยนแล้วเขาก็บอกผมว่าเขาเปลี่ยนตัวนี้ด้วยออยน้ำมันเกียร์ เนี่ยออยน้ำมันเกียร์เปลี่ยนตัวใหม่มานะครับเขากลัวว่าน้ำมันมันจะทะลักไปในเกียร์ออโต้แล้วไปต้องไปซ่อมใหม่พร้อมกับไฟหน้าเขาอันเก่ามันเหลืองฮะมันเหลืองตามอายุรถเนาะเขาก็ลงทุนเบิกไฟใหม่มานะครับเป็นไฟแท้นะฮะมาโคมใส่กิ๊กๆเลย เขาเบิกใหม่แล้วก็ไฟตัดหมอกเนี่ยเขาเปลี่ยนใหม่ ก็เปลี่ยนหัวเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ตัวนี้มันมากับรถช่วยจอดเซ็นเซอร์มันรวนเขาก็เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะฮะตัวนี้นะครับไฟตัดหมอกเขาเปลี่ยนเป็นไฟตัดหมอกแบบ LED ด้วย ก็ทำให้รถเขาไฟตัดหมอกเก่าก็คือโคมเหลืองเหมือนกันนะครับหมดสภาพโคมเหลืองนี่ผมมาดูช่วงล่างเขาทำอะไรไปบ้างช่วงล่างเขาเจอปัญหาคือพวกหมุดยึดพวกนี้มันกรอบหมด กรอบจริงๆตามอายุรถการใช้งานนะทุกคน พี่เจ้าของรถก็เปลี่ยนหมด เปลี่ยนตัวนี้เขาบอกว่าไม่ได้สั่งอะไรแท้นะเขาว่าสั่งใน Lazada มาเยอะแยะเลยอะไรพวกนี้แล้วก็ตามมาด้วยครับโช้คอัพ4ต้นโช้คอัพนี่เขาเปลี่ยนหมดอายุการใช้งานมันได้แล้วโช้คเขาไม่หนืดแล้วคือกดแล้วไม่เด้งขึ้นเด้งช้าๆมากครับให้การขับขี่เขาขับขี่ไม่ดีเขาเปลี่ยนใหม่4ต้นตอนนี้คือผมลองขับของเขาดูระยะสั้นๆนะขอบอกเลยว่าโคตรนิ่ง ใกล้เคียงรถป้ายแดงมากๆแต่ยังไปไม่ถึงแบบสภาพว่าพูดป้ายแดง 100% เลยก็ไม่ใช่นะฮะมันก็มีเสื่อมไปตามอายุนะครับ เนี่ยทุกคนก็ดูผมก็พามาส่องพยายามให้เห็นนะครับนี่ในส่วนอีกล้อหนึ่งฝั่งซ้ายผมให้ดูเขาเปลี่ยนเรียกว่าลูกหมากกันโคลงทั้งซ้ายทั้งขวาใหม่หมดเลยนะแต่แล็กพวงมาลัยนะครับยังไม่รั่ว เพลาขับก็ยังไม่รั่วยังไม่ได้เปลี่ยนนะยังไม่ได้เสียเงินเลยทุกคนเปลี่ยนแต่โช้คแล้วก็ เหล็กกันโคลงโช้คสปริงไม่เปลี่ยนนะเปลี่ยนยางรองสปริงเปลี่ยนอะไรอะไรแล้วก็เปลี่ยนเบ้าโช้คด้านบน ทั้ง4ล้อหมด ส่วนสปริงใช้ของเดิมแค่เนี้ย เขาบอกผมแค่เนี้ยจริงๆ เนี่ยก็หมุดพวกนี้ที่มันกรอบ ใช้มาอายุประมาณ14ปีแล้วก็วิ่งแสนกว่าโลเดี๋ยวจะพาไปดูว่าแสนเท่าไหร่ ดูกันต่อไปอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะทุกคน นี่แล้วก็ด้านหลังผมพยายามจะมุดส่องให้ดูนะโช้คเปลี่ยนมาใหม่สี่ต้น เขาไม่ได้ใช้โช้คแต่งนะคือเจ้าของเขาเป็นคนมีอายุแล้วแหละเขาก็ประมาณแบบว่าใช้ของเดิมๆอ่ะเข้าศูนย์แล้วก็เปลี่ยนของเดิมเพื่อจะใช้ให้มันอายุยาวนานต่อไปไม่ได้บอกว่าของศูนย์มันจะใช้แล้วดีแล้วว่าต่อไปนะแต่เพียงแต่ว่าเขาไม่มีเวลาไปตามอู่หรือว่าที่ไว้ใจได้เขาก็เลือกที่เข้าศูนย์บริการแล้วกันแล้วแต่นี่ความเห็นส่วนตัวของเจ้าของแต่ละท่านนะครับ ส่วนด้านขวาผมพยายามจะมุดให้ดูแล้วตรงท่อไอเสียแต่มันต่ำเหลือเกินเนี่ยเห็นแกนเบ้าโช้คเล็กๆเลยนะที่เปลี่ยนมาใหม่สีดำเห็นไหม ส่องได้แค่นี้ทุกคนมันเตี้ยนะ แล้วก็นี่เขาบอกผมว่าสายไฟเส้นนี้ที่มันด้านข้างทั้งหมดของระบบรถเนี่ยมันกรอบหมดเลยเขาก็ได้ทำการเปลี่ยนสายไฟตัวนี้เส้นนี้ทั้งหมดวิ่งมาคือจะเป็นสายไฟรถนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับมุดดูข้างล่างก็เป็นเส้นใหม่ที่เปลี่ยนมาก็ใช้กันยาวๆเลยฮะตัวนี้คือมันโดนความร้อนนะมันอาจจะร้อนแล้วก็กรอบได้เป็นเรื่องปกตินะครับเนี่ยผมจะส่องให้ดูคือเนี่ยมันประโผล่ตรงนี้เนี่ยเส้นนี้ครับเปลี่ยนมาใหม่หมดทั้งชุดเลยมันจะเป็นสายไฟวิ่งมาหาหลังรถตัวนี้กรอบเห็นไหมนี่ใหม่กิ๊กเลยเห็นไหม ก็ใช้ไปครับยาวๆเลยคราวนี้ทีนี้มาอยากให้ทุกคนฟังเสียงเครื่องยนต์ รถแสนกว่าโลนะฮะฟังเสียงเครื่องเป็นไง นิ่มไหม คือเขาไม่ได้ทำอะไรข้างในเลยนะเปลี่ยนสายพานเปลี่ยนตามเช็คตามระยะมาตลอดก็จบแค่นี้เอง ก็ทีนี้เราไปดูกันว่ารถวิ่งเท่าไหร่มาแสนกว่าที่ผมบอกคือเท่าไหร่ ทุกคนดูซูมกันเลยเห็นไหม120,000นิดๆเขาใช้น้อย14ปีเขาเก็บสภาพมาแบบว่าเรียกว่าผมติดตามรถคันนี้มาตั้งแต่ลงคลิปต้นๆแล้วนะ ก็เรียบร้อยนะครับทุกคนใช้งานมา120,000 120,000 กิโลเนี่ยแหละแล้วก็รถ14ปีวิ่งมาเครื่องเรียบๆกิ๊บๆเลยนะ ก็เสียเงินไปในเรื่องของงบประมาณประมาณเท่านี้ที่ผมถ่ายให้ดูทุกคนว่าซ่อมไปประมาณเท่านี้เองรุ่นเนี้ยอย่างอื่นยังไม่มีอะไรเสียหายวิ่งต่อไปได้วิ่งทางไกลได้ โอเคนะครับทุกคนก็ มาถึงท้ายคลิปแล้วแหละก็ถ่ายมาให้ดูให้ชมกันอย่าง ต่อเนื่องนะครับตัวนี้ก็ เหลือ EP สุดท้ายและอีก EP หนึ่งของเจ้ารถคันนี้นะ เดี๋ยวจะลงต่อให้ดูว่า EP ต่อไปอ่ะ เขาได้เอาไปเรียกว่าเก็บสภาพมาใหม่เป็นยังไงบ้างเนี่ยมาชมกันนะครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องให้ด้วยนะครับ แล้วเราพบกันใหม่นะครับกับช่องTURUNMUTUนะครับ มุ่งสู่ 10,000 Subscribe ไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ